ผมบอกเลยว่า เกมนี้ผมจะมาเอาชนะ
เอ้ย
เขา แตก
อู้จานมันโดนเดโวผม
ผมสอง สามสองหนึ่ง
เฮ้ยได้ได้ได้วัด
ก็จะแตกว่ะ ล้มล้มล้ม
หมาแล้วไอ้เหี้ย โดนไล่ล่าตำรวจจับโจร
เช็ดกี้แม่งยิงแม็กตีไม่โดนเมื่อกี้
ว้าวเออ
เออ
หลังหัก
กูยังได้ยินเสียงอยู่แถวนี้ว่ะ โอ้ยเชี่ยโคตร
มาก่อนมาก่อน
แล้วมันขึ้นไปข้างบนได้ไงอ่ะ
จานแป๊บนึง
ออกเทนออกเทนจัม นี่เฮีย ใครตาย นี่คนตายคนหนึ่ง
มาครับมาร์คลง
เฮ้ยมันตกตายเหรอ มันตกไปตายตัวนึง มันตกตายตัว เฮ้ยตกตายสองตัวเหรอเอ้าตายหมดเลยเหรอคือยังไงอะ อะไรอะ
นะครับตกตายไปเลย มันมันน่าจะตกใจอาจารย์แบบตกใจที่อันเนี้ยที่อาจารย์ยิงมันมันก็เลยกระโดด
มึงทำอะไรกันนั่น
โคตรขายขำเลย
ไอ้นี่ก็บินล่อจังเลย มึงจะทำไมฮะ
กามัน
มาแล้ว
ใครยิงขวางหน้าเรากัน ทำเลยศัตรูไม่ได้รู้ว่าเราอยู่ตรงไหนหน้าเรานี่ไงหน้าเรา หน้ากู ไปไหนไม่ได้กูไม่มีวาร์ป กูไม่มีวาร์ป กูไม่มีวาร์ปกูไม่มีวาร์ปล้มหนึ่งไปแล้วฮ่าฮ่า ไหนหน้าเรา เฮ้ย
มากูโดนระเบิดปัก โตเกียวในกล่องนี้
จะแตกตัวหนึ่งล้มตัวหนึ่ง ตัวนี้ก็แตกจะล้ม
จานจานเหลือจานคนเดียวอ่ะ
ฉันบอกใครวะ
ใครยิงลูกสี่กูพูดแค่นี้แหละถามก่อน
กูอยาก
ไอ้ฝั่งนู้นเลยไป
ไอ้ตัวนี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 ้ อ๋อไอ้มาร์คอยู่นี่มาร์คอยู่เฉยก่อนมาร์คอยู่เฉยก่อนอยู่เฉยก่อนอยู่นี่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 ถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้ว
หมอหมอ ผมต้องการเป็นโรค
ใครยิงลูกสี่กูพูดแค่นี้แหละ
กูอยาก
แม่งโดนให้หมด
ล้มหนึ่ง
เพื่อนข้างหลังมา จานครับที่มันเข้ามาหลังเราเรียบร้อย
เดียว
ตอนนี้
ซ้ำก่อนนะ
ตั้งผมสองอ่ะ
เออ จะแตกจะแตก
ล้มตัวหนึ่ง
ก็แตกก็แตกล้มสอง
เริ่มเหมือนกัน ไอ้หลังมึงเราจำแพทมาร์ค
โอ้โห
ท้ายมือบน
เยอะมา
ตายตาย
ไปไหนแล้ว
ตรงนี้ตรงนี้ โอ้โหโคตรเท่เมื่อกี้นี่กูอะ
Bye, have a great time.
เหี้ยลงไปตายเลยจัด จานรู้ไหมมันอยู่ตรงไหน
จะมาอยู่อะไรตรงท่อเนี่ย อะไรเนี่ยมันจะทำอะไรวะเนี่ย <laughs> นั่นหรอเพราะอะไรวะ ไม่คุยก็ไม่มีเวน จานมาจานเข้ามาดิจะไปหลบอะไร
เอา มันจับเข้ามาแล้ว
มาแล้ว
เตะระเบิดเตะระเบิด
ใจตัวเองท่านผู้เจริญ
ไอ้บุ๊ก skill ได้บ้างนี่เข้ามาแล้วครับ
เฮ้ยหลังไอ้เหี้ย มันเข้าได้มันเข้ารูได้บอกเวน มันกระโดดเข้ามาไงอ่ะ
เข้าแล้ว
กูเห็นมันดังย่อเข้ามา
ไอ้เหี้ย ความรู้ใหม่ไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยกูกลัวว่าแรงมึงบังประตูคนเดียวไม่พอกูเลยไปยืนบังด้วย
ไม่มันได้อยู่แต่ว่าแอดมันมันมันเข้ามายังไงอ่ะ